No question ที่ออกข้อสอบ TOEIC นะคะ มีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือขอความช่วยเหลือค่ะ มันจะขึ้นต้นด้วย can you could you will you would you หรือว่า may I เป็นการขออนุญาตนะคะ อย่างเช่น may I come in อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า could you help me can you give me a ride to the airport ประมาณนี้นะคะ คุณช่วยฉันได้ไหม คุณไปส่งฉันไปที่สนามบินได้ไหมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะคะคำถามที่ขอความช่วยเหลือค่ะ อันที่สองนะคะก็คือ question tag question tag ก็คือเป็นประโยคบอกเล่ามานะคะ แล้วก็มีแท็กเล็กๆ สั้นๆนะคะ อย่างเช่น isn't she isn't he hasn't he won't you will you ก็จะมีคำแบบนี้อยู่ลงท้ายนะคะ จะแปลว่าไหมใช่ไหมนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือเป็นการจั่วหัวมาก่อนอย่างเช่น can you tell me หรือว่า do you know คุณบอกฉันได้ไหม หรือว่าคุณรู้ไหมว่านะคะแล้วก็จะมีคำถามต่อมาข้างหลังค่ะ อันสุดท้ายก็คือแบบให้เลือกนะคะ อย่างเช่น do you like จุดๆ or จุดๆหรือว่า would you like หรือว่า do you prefer จุดๆ or จุดๆนะคะ